สวัสดีค่ะทุกคน มาเรามาให้อาหารเด็กๆกันนะคะ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้นะ แก้วน้ำ เมื่อวานเพิ่งไปซื้ออาหารใหม่มาเป็นของซากุระ เร็วๆนี้เราจะมีการย้ายนะ ย้ายไปจุดใหม่ จะไม่ได้ไว้ที่จุดเดิมตรงนี้แล้วนะคะ เพราะว่าตรงสถานที่ตรงนี้มันแคบแล้วก็มันก็ไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะไปทำการย้ายแล้วก็จัดให้มันแบบเป็นระเบียบกว่านี้นะคะ ตัวไหนที่ปลาไม่ค่อยเยอะเราก็เริ่มจะรวมๆละจำได้ไหมคะทุกคนมุมที่มันโหไม่ค่อยสบาย เรามาแอบอยู่ตรงนี้ นี่ถังน้ำก๊อกน้ำมี เราได้ย้ายถังตรงนี้มาละ เป็นปลารุ่นลูกที่แพร่พันธุ์ออกมา ปลาพวกนี้ไม่ได้ซื้อนะคะ เป็นรุ่นลูกหมดเลยอ๋อ เป็นผ้าสแลงจะมาเอาบังเนี่ย แดดมุมเนี่ย เนี่ยเราจะพาตรงเนี้ย เดี๋ยวเราหาลองไปหาเชือกหาอะไรมาทำในวันพรุ่งนี้นะผ้าที่ทำนี่ เราจะมามุงตรงนี้อย่างงี้ เหลือ เหลือฝั่งนี้ ฝั่งนี้ต้องฝั่งนี้มุงตรงนี้อีก แดด เราจะเลี้ยงปลาฝั่งนี้ เนี่ย ปลามาช่วยทาง หญ้า ต้นไม้ ปลามาช่วย ออกเยอะมากช่วงนี้เบบีอันนี้เบบีล็อตล็อตนั้นที่เราแยกตัวไปนะ ที่ถ่ายไว้เมื่อคลิปก่อนหน้านั้น แช่ไว้นิดนึงก็ได้อะยังไม่ปล่อยแต่ว่าน้ำเนี่ยเราเราเราเทสละ ลักษณะอ่างเหมือนกันระดับความเย็นน้ำก็ ค่ะ ถ้าพอถ้าเด็กๆโตแล้วนะคะเด็ก นี่ มันออกอีกแล้วอ่างข้างเสานี้ ผลิตเบบีออกมาอีกแล้ว เราจะแยกไปอ่างข้างหลัง ก็จะเห็นไหมอันนี้คือเนี่ย จะเปรียบเทียบให้ดูอย่างนี้ นี่อันนี้เบบีล็อตก่อนหน้านั้นโตแล้วนะคะเห็นไหมรอบนี้ไม่รู้ว่าแม่ตัวไหนนะลูกดกมาก ถึงจุดมัน แล้วมันจะแบบไม่เกิดละมันก็จะกลายเป็นปลาแก่เป็นปลาไม่ท้องเป็นปลาไม่มีลูกละก็ก็เลี้ยงเขาไปจนจนหมดอายุไข ก็ใส่ไปอย่างนี้ เพื่ออะไรเพื่อให้เขาปรับสภาพน้ำน้ำข้างนอกกับน้ำในแก้วเนี่ยเย็นไม่เท่ากันนะแต่ว่าไม่ได้ไกลกันมากพอๆกันอยู่ ให้เขาอยู่ในนี้เพื่อปรับสภาพน้ำไปก่อนแล้วเราก็ค่อยเทลงไปนะช่วงแรกเราก็ต้องมีติดน้ำเก่าเข้ามาหน่อยนะ น้ำเก่าเขาก็จะมีเหมือนกับออกเขียวหน่อยออกขุ่นหน่อยเหมือนฝั่งเนี้ย ตักน้ำเก่ามาแล้วน้ำเก่าเขาเขียว อ่ะพอเขาอยู่ตัวอยู่อะไรเดี๋ยวเราเปลี่ยนน้ำมันก็จะดีขึ้นแล้วไม่งั้นก็เอาจุลินทรีย์ปรับสภาพน้ำมาลงก็ได้ เบบีส้มดำเขาชอบจะไปกันเป็นกลุ่มนะนี่เห็นไหมเขาจะไปกันเป็นกลุ่มนี่แล้วตัวเล็กๆจิ๋วๆที่เพิ่งมานี่ก็ตามเขาดูดิดูดิเห็นไหม น่ารัก ส่วนคุณพี่โตๆนี่แบบว่ามีตัวสวยๆตัวเนี้ยสวยมากเนี่ยโอ้หางเหิงบ่วงเชียว ตัวเนี้ยสวย ไปไหนแล้วนี่ไงเด่นสง่าเชียว ตัวนี้ สวยเนาะทุกคนว่าไหมถ้าว่าตัวนี้สวยนะ ดูดูตัวไหนมีแววบ้างตั้งแต่เล็กๆตัวไหนฉายแวว ฉายแววตัวไหนฉายแวว เอออยู่ไหมน่ะอยู่ไหมน่ะ
อยู่บ่
บัดอะ
ก็ไปรุดมันใหญ่กว่ามันโดน
อยู่ไหมน่ะพาพี่หมีไปหาหมอค่ะ เออนี่เห็นไหมเอ อยู่อยู่อยู่มันใครเห็นแหละเออมันใครเห็นของมัน เออไปซ้ายไปขวาหันหันก็ หมาอ้วนอ่ะหมาอ้วนไม่สบายทุกคน
ไอหมียืด
ยายเล็กปิดข้างเดียวนะยายใจแล้วข้างกับก่อยตัวก้นมา
สุดเข็ม ปวดไหมปวดไหมเก่ง
อาจจะพอหนังหนา
เก่ง
อุ้ย